สวัสดีค่ะหวยลาวพัฒนานะคะวันนี้วันที่29นะคะตรงกับวันพุธนะคะงวดที่ผ่านมานะคะสังเกตว่าในสูตรเรามา3มา9มา5แล้วก็มา2น่าเสียดาย2มาเนาะ แล้วแอดให้เด่น3นะคะเน้น32แต่มา35นะคะ น่าเสียดาย2มาเนาะว่าอยู่ทำไมตัวเดิมกลับมานะคะผลออกนะคะ ผลออกงวดที่ผ่านมานะคะไปเร็วนิดนึงเด้อตามต่อนะคะ ลงยาวไม่ได้ มันจะช้ามากนะคะ เด่น4นะคะ เม็ดเดียวนะจ๊ะ อันนี้สูตรแอดนะคะสูตรแอดวันนี้นะคะไปเร็วนิดนึงก็ต้องขออภัยนะคะไปเร็วนิดนึงเพราะว่าเวลาก็น้อยนะคะ ว่างก็มาลงให้นะคะก็ตามสูตรนะคะท่านผู้ชม สูตรมากี่ตัวก็ลงให้ดูแค่นั้นนะคะมี4มี7มี5มี8ที่มานะคะ สังเกตว่า7ก็ยังคงกลับมา8กลับมา5กลับมา ให้ที่44นะคะ สูตรคุณยายขึ้นให้เลยนะ สูตรคุณยายตัวไหนมาบ้าง คุณยายให้มา7และ5นะคะแล้วก็คุณยายให้มา75 77แล้วก็64 09 99 56 97 85นะคะ แต่แอดก็ชอบกับคุณยายอยู่นะเลขเบิ้ลของคุณยายก็จะมี99แล้วก็77นะคะที่คุณยายให้เบิ้ลมานะคะ ใครชอบคุณยายก็ตามนะคะทั้งหมดทั้งปวง ที่ตัวเราเองนะคะก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะไปเร็วนิดนึงเนาะเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองกันก่อนนะคะท่านผู้ชมค่ะหวยลาววันพุธนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะใครที่เข้ามาติดตามนะคะ